ก็มาถึงพอดีครับพ่อแม่พี่น้องตลาดนัดโคกระบือของอำเภอโกสุมพิสัยครับที่ข้างอบตหัวขวาง
ครับ
สวัสดีนะครับครับอารยะยุทธกิจสาขาโกสุมพิสัยครับวันนี้พบกับผมบ้าวออดนุ่มเมืองโก
แล้วกับผมที่เทียนเซลเบนอารยายนตกิจครับ
วันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับวันนี้ผมพาพ่อแม่พี่น้องไป หางัวมาแถมรถลูกค้าที่ตลาดนัดอำเภอโกสุมพิสัยข้างอบตหัวขวางครับ
ไปได้เลยครับ
และแล้วก็มาถึงพอดีครับพ่อแม่พี่น้องตลาดนัดโคกระบือของอำเภอโกสุมพิสัยครับที่ข้างอบตหัวขวาง ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเลือกงัวที่สิไปแถม ให้ลูกค้าที่ออกรถกระบะในเดือนนี้นะครับพร้อมแล้วมาไปเบิ่ง
เอาเอาเอากันเรื่องมาเรื่องมาเราตัดไปเนี่ย ตัดใจ เอาที่กันไปผมไปยักสามพันซื้อบ่
หลายปานใดครับ
บ่บ่
แม่ลูก
บ่
เศร้าสองตัวนี้เศร้าสองครับ อันตัวแม่มันอะไร สิบแปดเนาะครับ อืม มี สามสิบเจ็ดอืมตัวนี้เศร้าสองเศร้าหนึ่งได้ป่ะครับ อืม ครับมีมีเบอร์โทรป่ะครับขอเบอร์นะ ศูนย์แปดแปด ศูนย์สามหกหก ศูนย์สองศูนย์ครับซื้อยังครับ ชื่อชัดเนาะครับเนาะ ได้ครับเดี๋ยวมีอย่างเดี๋ยวโทรหาได้ครับเด้อ
โอ้กันมันเมื่อยๆก็สิมาตัดไม่ดอก
ตัวนี้ยี่สิบลดได้อยู่เนาะ
ได้คนตั้งหน้า
ครับ
ตัดให้ดอก
ตัวนี้ยังสิบแปดเนาะ อ๋อ โอเคครับ ครับผม ครับแล้วแล้วเฮาก็ได้งัวที่สิไปแถมให้ลูกค้าแล้วนะครับ
Wow.
สำหรับผู้ใดที่ออกรถกระบะในเดือนนี้นะครับ มารับไปเลยงัวตัวนี้ครับผมได้ราคาแล้วซื้อไปแล้วนะครับพร้อมสิแถมลูกค้าให้ในเดือนมีนานี้นะครับ ไป
ครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถมือสองจะเอาไปไว้ใส่งาน หรือว่าไปแกงงัวแกควายก็ดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ติดต่อได้ที่อารยะยนตกิจ สาขาโกสุมพิสัยของเฮาเนาะพี่น้องมีรถให้เลือกอีกมากมายเนาะพี่น้อง
เขามีทั้งรถแคปรถตอนเดียวครับต่อคอกให้ฟรีครับบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับต่อคอกแบบรถแก่งัวแบบนี้เลยนะครับสามารถไปหาเฮาได้ที่อารยะยนตกิจสาขาโกสุมพิสัยหรือเบอร์โทรด้านล่างนี้ของผม
แล้วก็ของผมด้านล่างนี่ครับ ครับผม
ผมย้ำกันอีกรอบนะครับสำหรับโปรโมชั่นเดือนมีนาคมนี้ ออกรถกระบะมือนี้แถมฟรีทันทีงัวหนึ่งตัวมูลค่า สองหมื่น บาทครับผม มื้อนี้กลับมาเบิ่งงัวให้พ่อแม่พี่น้องแล้วท่านใดสนใจอยากได้งัว อยากได้รถ ทักมาหาเฮาได้ครับอารยะยนตกิจสาขาโกสุมพิสัยออกง่ายออกได้ทุกอาชีพ มื้อนี้ผมบ้าวออดนุ่มเมืองโก
กับผม ทิดเหียนเซลเบสอารยะยนตกิจ
ขอลาไปก่อนครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Nine nine six six ng sustansya ang dala, parang luto lang ni Good Scent Tea and Food. nine nine six, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam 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 param param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam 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 param param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pamparam pam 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 param param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam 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 param param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pagpasok ng tunog nine nine six six ng sustansya ang dala, parang luto lang ni Good Scent Tea and Food. nine nine six, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam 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 param param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam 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 param param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pamparam pam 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 param param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam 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 param param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pagpasok ng tunog.